กลัว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ใน Escape ตำรวจหัวไซเรนนั่นเอง ซึ่งเขาบอกว่าที่เนี่ย เป็นเรือนจำร้างที่แบบมีทั้งผีแล้วก็มีสัตว์ประหลาด ซึ่ง ดูจากหน้าปกเกมแล้วก็
มาแล้ว
มาแล้ว ว้ายแมงสาบแมงสาบแมงสาบ
มึงแมงสาบวิ่งเข้า
แมงแมงสาบ
มึงมาดูมึงมาดูแมงสาบวิ่งเข้ากำแพง
ไหนไหนไหน
เมื่อกี้แมงสาบวิ่งเข้ากำแพงนะอ่ะมึงดู
มาได้มาดูรูปตรงนี้ดิ
ไหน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  อุ้ยอย่างหลอนนะ
น่ากลัว นี่
รูปภาพแบบตาโบ
นี่คืออะไรอ่ะ
น่ากลัว
ไม่ไม่ไม่ดู
รูปภาพน่ากลัวมาก อะไรอ่ะเอ้ยอันนี้เปิดได้
ไอ
ย่าเข้า ออกสิ อู้
เมื่อกี้บูไปเฉยเว้ยเมื่อกี้บูไปเฉยเออ
เออเออ อ่ะ
เนี่ยโอเคโอเคมึงมึงวูบมึงวูบสองรอบแล้วนะ
วูบวูบ
ขาเปี้ยไว้ขาเปี้ยขาเปี้ยไม่ได้วูบขาเปี้ย
อืม <laughs> แต่
โอเคระวังตรงนี้ด้วยนะ โดนทีตายตกกระจาย <laughs> โดนทีตายตกกระจาย
ไม่เป็นไรเว้ยทุกด่านกูประเดิมให้ กูจะประเดิมตายให้ทุกด่านเลยเพื่อน โอ้
<laughs> อะไรอะหนาม
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เออ
เออ
<laughs> กลับไป จะกลับมาได้กลับไปยังไง
ไม่กลับ
มันกลับได้มันกลับยากนะ
อ่ะ ฉัน เออกลับยากอยู่นะฉันไม่กลับหรอก
อะไรนะ
เฮ้ยนี่มันห้องทรมาน
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยสัส
โอ้ย โอ้โหอะไรอ่ะโอ้ อะไรอ่ะ อะไรอะไรอะไร ทางตันเดดเอ็นเนี่ย
ดูข้างหลังดูข้าง
มีอะไรปะ
หลัง
อ้า วะ
โอ้ยตาย
ให้ไม่กูรอดกูรอดกูรอดลงมา
จะ
โอเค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 
ลงมาลงมาเดี๋ยวเข้ารออยู่
โอเคโอเคกำลังไปกำลังไปกำลังไปเราด้วยเราด้วยโอ้โหโอ้โห อุ้ยฟี่มันปีนบันไดมาได้ด้วยโว้ยอุ้ยมันฉลาดมันฉลาดว้าว
ไปได้ด้วย
อะไรอ่ะ สับคันโยก
เฮ้ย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 
อุ้ยข้างล่างลึกอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโดดได้โดดได้
มันลึกมากมันมืดแบบมองไม่เห็น
โดดได้โดดได้โดดได้มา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 
โอเคกำลังไปกำลังไปกำลังไปโอเค
เออ
เอย
เอ๊ะ
เอ เอ เอ
อะไรอ่ะ
เอ
อะไร
เอ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้โหโยกเยก โยกไป ใคร โอเค โอเคโอเคโอเค
เวรกรรม
โอเคเอ้โอ้ย โอ้ยเกือบโอ้ยเกือบ โอเคปะ
เออ
รอด
เขาบอกว่าตรงนี้เฉพาะคนที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น
รอดแล้วรอดแล้ว กูได้รับอนุญาตอยู่แล้วปะ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ของฉันสิบ
ทำอะไร ผ่านประตูว้าว
ว้าวว้าวว้าว
ข้างบนมีอะไรอ่ะ แกจะเปิดประตูไม่
มึงลองขึ้นไป
เออ
ได้
อันนี้นี่นี่นี่
มันมันมันมีไฟฟ้า
นี่นี่นี่
อะไรนะ อ้า ไอ้
แรงสูง
กูไม่ได้มอง ทำไมไฟแดงๆอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกใช่ไหม
ทำไมเขาเห็นไฟแดงๆข้างบนเห็นปะเห็นปะ
เห็นเห็นเห็น
ไฟแดงอะไรอ่ะ
มึงอะโตขึ้นมาเร็ว
ไปเร็วเพื่อนๆไป โอ้โหอะไรเนี่ย
ห้องน้ำมี
ห้องน้ำโอ้โหทำไมน้ำไม่เขียวอย่างเงี้ย
ๆแล้วเข้า
น่าจะขุ่นมาก เขาบอกว่าข้างหน้าเป็นห้องพยาบาล
ไม่ไม่ไม่ทางนี้ ไป
ข้างหน้าเป็นห้อง
ไปเถอะ
เอ๊ะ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 
พยาบาล
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยมืดมืดมืด
โอ้โห
โอ้ยซอมบี้
ตาย ซอมบี้
ซอมบี้ซอมบี้หรือเปล่า
ผู้ป่วยเลยอะ
เออเออเหมือนผู้ป่วย ผู้ป่วยติดเชื้อ
มันแบบว่า ตก
ผู้
อ
ฉันจำได้ว่าฉันหลบแล้วนะ
ี อ้าเอือ
อ๋อ
โอเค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  เย้รอดแล้ว โอ้ทางข้างหน้า
อะไรวะเนี่ย
กับตอนนี้เอาไว้สำหรับฆ่าคนโดยเฉพาะอ้าว โดนเสียบระวังโดนเสียบ โอเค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 
เงี้ยว
เร็ว
เงี้ยวเออ
ปีนไปที่เชือกนั้น
อะไรวะเนี่ย
กลัวมาก
เขาบอกให้ปีนไปที่เชือกนั้น
เชือกเชือกเชือกตรงไหนตรงไหนตรงไหนเชือกมันอยู่ตรงไหน
อะไรวะ เชือกไหน เชือกไหนวะโอ้ยตำรวจ
เดี๋ยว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 ตามมา
ตำรวจ นี่ไงเชือก นี่ไงเชือกนี้เชือกนี้โอเคโอเคโอเค โอ้โห
เกือบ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 ไม่รอดแล้ว
เพื่อนเราหายไปไหนคนนึง
รอดไหมนะรอด
ไม่
เก็บ
ภารกิจกอบกู้เพื่อนวู้
เป็นเลย
ขอไป
เร็วเพื่อนเร็ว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 
มาเร็วมาเร็วมา
ปีนยังไงวะ
มาเร็วมาเร็วมา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
วิ่งตรงมาเลยวิ่งตรงเลย
เวเจอร์มึงอยู่
นี่นี่นี่มานี่มามา
อย่าหยุดวิ่งพอ
คือตำรวจมันอยู่ข้างหน้ากูวิ่งตรงไม่ได้
นี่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 
โอเคโอเค เอ๊ะเย
ไม่รอดแล้ว
่ รอดแล้วไปเร็ว
เดี๋ยวเพื่อน
เฮ้ย
ข้างหน้าอันตราย โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพระ
ที่นี่มีศพ
มันแบบว่ามันต้านลมมันมีความดันแรงสูง ต้านลม
ใช่ใช่ใช่
มันแบบ
お前はもう死んでいる。何？
มันแบบว่า
โอ๊ย
หลวงพี่ อ่อนแอไว้ข้างหลังเว้ย
เกลียด เกลียดมาเกลียดความมองลงมา โอเคโอเค
แล้วเข้าเรากำลังมองนายอยู่ข้างบนเพื่อน
กลัว กลัว
วิ่งมาเลย
มาเลย
กระโดดไปกระโดดไปกระโดดไป
เออ เออเออ
ว้าย
มันรอดไปได้ยังไงวะ
เร็ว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 
ไม่รอดเฉยว่ะ
แม่เปิดประตูให้หน่อยเขาเปิดไม่ได้
ตายตรงนี้กูจะขำให้เลย
โอเค
อ่ะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มึงโดดลงไปได้ มี
โดดลงเลยดีกว่า
อุ้ย
ทำไม
มาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้ว
มึงโดดลงมาก็ได้
โอเค
เข้าไป
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เครื่องซักผ้า
กะโหลก
มีอ่าที่ขุดให้ด้วย
เออ
ไหนไหนไหนตรงไหนมีที่ขุด
ไหนอ่ะอยากดู
ตรงนี้มีที่ขุดเหรอ เนี่ยเขาบอกคลิกอ๋อตรงเนี้ย
อ๋อ อ๋อ ได้ละ
ใช่เออมีที่ขุดด้วย
มีหมวกด้วยมีหมวกด้วย
โอเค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 
ตรงนี้มีหมวก
มึงมันขุดดินได้ด้วย
มาเร็ว อ๋อหาทางออกนี่เอง อะไรอ่ะ ตกใจหมดเลย ไปเร็วเพื่อน ไหน อ้าวเจอแล้ว
กูเปิดทุกทาง
ไม่เจอไวจังวะ
เขาเจอแล้วเขาขุดมาเลยเขาเจอเลย
ทำไมกูยังไม่เจอเลยวะ กูขุดเยอะมากเลยนะ
ไอ้ไอ้อ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเลยโอ้ย
ไม่เจอ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ้
เย
ใช่
เฮ้ยนี่พวกเรายังเป็นคนงานเลย
มีอะไร เออ
อะไร
เดี๋ยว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 
อะไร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 โอ้อะไรอะไรอะไรเอา
โอ๊ย
อะไรอะ เขาบอกว่า
แล้วมันดักหน้า
เหมือนว่าบนหลังคานั้นนะมันจะมีอะไรนะ ที่ระบายอากาศอยู่เราก็จะต้องเข้าไปตรงนั้นน่ะ โอ้โหตำรวจตำรวจมา
ข้างบนไหนวะ
โอเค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 
เนี่ยตำรวจตามหลังตำรวจตามหลัง
ตำรวจตามหลัง โอ้โหโอ้โห
ปีนบันไดไม่ได้
แบมแบมโอเคโอเคแบมลงไปก่อนเขาต้องไปตาม
เออ เอฟ เอฟ
วู
มาเร็วมาเร็วเออ
้ ทอฟฟี่มาหรือยัง
ขึ้นบันไดไม่เป็น
อ่ะเดี๋ยวทอฟฟี่ในเมื่อทอฟฟี่มาแล้วเขาบอกว่านี่ไงหาสวิตช์ หาสวิตช์
มันมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นอะแม่ง
ทวิตเลย
โอ้
เด็ดอยู่แผ่นเดียวเอง
มองไม่เห็นเลยมั้งโอเคประตูเปิดแล้ว
เออ แต่ไม่เห็น
มาแล้ว ห้องทำ
โอ้โห
ห้องควบคุมเหรอ
หวอแดง
โอ้
หวอมันเตือนภัย อะไรอ่ะ โอ้ยผี เอาอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ้าเอือ
โอ้
โอ้ย
เอาประตูเปิดอ๋อมันต้องหา
เปิดตรงไหน
มันต้องหาสวิตช์ที่ทำให้ประตูเปิดนี่ไงใช่ด้วย
นี่นี่ไง ให้เลยให้ไวให้ไวเลย
เออ
คราวนี้อะไรเงี้ย
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้มีของตรงนี้มีของ
อะไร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 อ่ะ
ได้ได้ได้ยินเสียงคนเดิน
ไหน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 คีย์การ์ดคีย์การ์ดไหนคนเดินน่ะ
ได้ยินเสียงคนเดิน
อ้าย
นี่ไงข้างหน้ามึงเลยเนี่ย
แวบแวบโอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งไปเร็วไปเร็ว
เก็บสเต็ปเซลไหม
ใช้คีย์การ์ดไปแล้วโอ้โหอุ้ยมันตามเข้ามาถึงนี้เลยอุ้ยไปแล้ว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  ข้างหน้าคือโรงอาหาร
อะไรวะเนี่ย
แต่ว่าข้างหน้าของเรานี่คือเลเซอร์นะเว้ย โอ้ยเลเซอร์เลเซอร์ตัดขาดจะโดน เอือเอือ
โอ้ ยเกือบโดนหน้ากู
โอเค โอเค
เออ ท็อฟฟี่กูเล่นสองรอบผ่านนะอันเนี้ย
One hour later.
อะไร
เออ
เออ
อุ้ยอุ้ยเอาไฟดับ
น้ำหนืดน้ำหนืด
อะไรอ่ะมีน้ำด้วย น้ำสีเขียวจะเหยียบมันนะมันจะหนืด อ้ายผีผีโอ้ยผีจูออนผีอ้ายผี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 อู้ กำลังไปกำลังไป โอ้ยหนืดมากน้ำเขียว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดดไม่ไป
อยู่ไหนกัน
อีอี ยากจัง
มาแล้วอือ เฮ้ยอะไรเขาบอกว่าใช้กับดัก
เย็น
อ่ะ
ใช้กับดัก คืออะไรอ่ะ
แต่ว่าเราต้องรอช็อตอีนั่น
แสดงว่าเราต้องไปล่อผีมาปะ
มันปิดได้ปะ
อ๋อนี่ไงนี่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 ไงนี่ไงนี่ไง
มาแล้ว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 
เปิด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 โอเค
มึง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 ชิบหาย
ตา ยวู้ฮู้ ป่าพวกเราออกกันเอาไปที่นี่
อืม
โอ้โหรถไฟ รถไฟ
ไปจะไป
วู้ฮู้
ไปอีกแล้ว
ไปเลยโอ้โหทุกคนในที่สุดพวกเราก็ออกมาจากเย้ออกมาแล้ว
โอ้ข้างนอก
อันนั้นคือเราจะทะลุทะลุกำแพงไปเหรอกูไม่เข้าใจอ่ะ
อันนี้คืออันนี้คือเฮ้ยอะไรอะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร ลงน้ำเหรอ
โอ้ลงน้ำโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ้าวกูตายเลย
<laughs>
เย
เอ้ย้
ผ่านแล้วว่ะ
เย
เย้้ผ่านแล้ววู้ฮู้ ในที่สุดพวกเราก็รอดจาก Escape เอ้ยตำรวจหัวไซเรน
มึงมีคนมีคนตกโลกนะเว้ย
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ที่อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายฮู้
อียา
ยาไปแล้ว
กูอยากบินได้มั่งอะมึงบินยังไงวะ
สีม่วง
สู่ความเวิร์กว้างอันไกลโพ้นโอ้โหเอือ
ไม่